เลย มีผู้ป่วยต้องการความช่วยเหลือเยอะเลยนะคะด่วนค่ะด่วนด่วน
นับนับแต่รับแจ้งสั่งการจะต้องออกปฏิบัติงานภายในสองนาทีนะคะ คุณจะทำยังไงก็ได้สองนาทีรถจะต้องออกแล้วค่ะล้อต้องหมุน
ค่ะด่วนเลยด่วนเลย
ใครเสร็จแล้วบอกเลยนะครับ
ระวังชุดขาดนะคะ
ใครเสร็จยกมือเลยนะครับ
คุณมีเวลาสิบนาทีในถึงที่เกิดเหตุนะคะ
คณะกรรมการช่วยดูด้วยนะขั้นตอนถูกไหมช่วยดูด้วยนะคะ
ได้คนเดียวได้คนเดียว มันติดอะไรวะ
ผู้ช่วยหนึ่งต่อหนึ่งนะคะผู้ช่วยหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ตอนนี้ตอนนี้คนขับรถสตาร์ทรถรอ
มีเวลา มีเวลาใส่
คนออกเหตุแล้วนะคะ จะครบสองนาทีแล้วนะคะ
ตัวชี้วัดได้หรือยังตัวชี้วัด
ตัวชี้วัดยังไม่ผ่านนะคะ
ตัวชี้วัดกี่นาทีนะตัว
สองนาทีค่ะ
สองนาที
ตั้งแต่รับแจ้งจนกระทั่งออกเนี่ย รับแจ้งแล้วออกเนี่ยสองนาที แล้วไปถึงถึงที่เกิดเหตุภายในสิบนาทีนะคะ
ใครเสร็จแล้วยกมือเลยนะครับ
อย่าเล็กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก
ใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นเลยนะคะ ใครเสร็จแล้วยกมือขึ้น
ตอนนี้ผ่านไปสามนาทียังไม่มีรถคันไหนเคลื่อนออกจากขาเลยค่ะ
Slow but sure ค่ะ slow but sure
เพราะว่าทุกคนยึดหลักตัวเอง safety ค่ะเลยไม่ออก
เปล่ารอเปลี่ยน
ใครเสร็จแล้วขึ้นข้างบนเลยนะครับ
รอเผื่อแผนจะเปลี่ยนไปมากกว่านี้
ใครเสร็จแล้วพี่เดี๋ยวให้ขึ้นมาพี่
ไม่จริงๆ ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราสามารถแต่งตัวในรถได้นะคะ ก็คือรถวิ่งไปเราก็แต่งตัวไปได้เรื่อยๆ ไม่ต้องว่าแต่งให้เสร็จแล้วก็รถออกเนาะ
ว่าเร็วว่า
แต่ยังไงเราก็ต้องได้ข้อมูลที่ชัดเจนก่อนนะคะ ถึงจะออกเนาะว่าเออสารเคมีอะไร แล้วก็ได้ข้อมูลว่าเราจะต้องป้องกันตัวเองยังไงแล้วไปอยู่ตรงจุดไหนไปรายงานตัวที่ใครเนาะ
ดูดิถอยหลังไปเลย คนนั้นอ่ะ ถอยหลังไปถอยหลังไปเพ
เดี๋ยวถ้าใครเสร็จแล้วเนี่ย
เพ ถอยหลังไป
เราไม่ได้ดูแค่ว่าเสร็จเร็วอย่างเดียวนะ ต้องดูด้วยว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวกรรมการช่วยขึ้นมาข้างบนนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ขึ้นข้างบนเลยพี่ ให้ขึ้นข้างบนเลยเสร็จแล้วขึ้นบนเลย
ขึ้นข้างบนเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่เสร็จขึ้นมาข้างบน
เสร็จเลยครับคนแรกขึ้นมาเลย
คุณสุวรรณาคุณวิลาวันคุณอมรรัตน์ขึ้นมาข้างบนนี้หน่อยค่ะกรรมการ ช่วยตรวจสอบชุดหน่อยค่ะ คุณสุวรรณาคุณวิลาวันคุณอมรรัตน์อยู่ไหมคะคุณอมรรัตน์
ไปขึ้นเวทีรอบสอง
คุณนัท
มีเสร็จแล้วหนึ่งทีม อันนี้ทีมทีมของที่ไหนคะ ทำไมพูดไม่ชัดอ่ะ
อันนี้จากทีมไหนครับผู้ช่วยครับผู้ช่วยขึ้นมาด้วย